นี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้า ดอกไม้กำลังบานสวยงามมาก เช้านี้นะคะคุณผู้ชม วัลย์สวนครัวจะพาคุณผู้ชมไปนำวัตถุดิบจากครัวเรือนมาเป็นอาหารให้กับพืชผักในสวน เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำขวดนี้นะคะ มาใช้ประโยชน์ วันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ขวดพลาสติกที่เหลือใช้นะคะ เราก็นำมาตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เจาะที่ก้นขวดนะคะ เดี๋ยวนำมาฝังใส่ในนี้นะคะ เดี๋ยวมาขอเวลาขุดหลุมแล้วก็นำขวดมาฝังไว้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาวัตถุดิบ เขาเรียกว่าขยะเปียกที่เราหมักไว้นะคะ นำมาใส่เศษอาหารที่เคยทำให้ชม ทำคลิปลงไปให้ชมไปนะคะ วิธีหมักเศษอาหารค่ะ เดี๋ยวไปตักมาใส่กันค่ะ ถังที่เราหมักอาหารในครัวเรือนนะคะ เป็นพืชผักที่เหลือ แล้วก็เป็นเศษอาหารที่เรานำมาหมักใส่ถังนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในขวดที่เราตัดไว้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ นานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ สำหรับถังเศษอาหารนี้นะคะ ตอนนี้ก็นำไปใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็มีกล้วยสุก มีผิวของมะกรูดบ้างที่ทำน้ำหมักนะคะ ก็นำมาใส่ แล้วก็มีเศษอาหารที่เราทานไม่หมดเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่เราปรุงแล้วเหลือ แล้วก็นำมาใส่ไว้ค่ะ เราก็จะใส่ไปในขวดนี้เลยนะคะ ใส่ให้เท่าที่เราจะปิดฝาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เป็นที่เรียบร้อยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็จะเป็นอาหารให้กับผักที่เราปลูกไว้เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องมาลดน้ำบ่อยนะคะ เพราะเรามีนี่นะคะ อาหารให้เขาได้กินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมในผักกะหล่ำปีด้วยนะคะ ผักกะหล่ำปีก็ใส่ไว้ค่ะ มารับชมด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ทดลองอยากจะทำแบบนี้ทดลองทำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารให้กับพืชผักที่เราปลูก ต้องเจาะรูที่ก้นขวดนะคะ อย่าลืมนะคะ เจาะรู เจาะไว้ประมาณสักสามหรือสองสามรูนี่ค่ะ รูไม่ต้องใหญ่มากนะคะ รูต้นก้นขวดนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำจากเศษอาหารนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ จะได้ไหลลงไป นี่นะคะ ก็เป็นพืชผักสวนครัวตอนนี้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะพามาชมพริกหยวกค่ะ นี่นะคะ พริกหยวกตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ น่าจะติดลูกอยู่นะคะ พริกหยวก เป็นการปลูกครั้งแรกนะคะ สำหรับพริกหยวก ก็เอาผักกวางตุ้งมาปลูกใส่ไปด้วยนะคะ ผักสวนครัวหน้าบ้าน จะพามาชมทางด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะพริก พริกจินดาตอนนี้ก็มีมีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นพันธุ์พริกจินดานี่ค่ะพริกลูกของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ เยอะมากๆปลูกใส่เข่งนะคะ ดูแลง่าย พอเพี้ยมาแล้วก็นำน้ำยามาฉีดพ่น นี่นะคะ มะเขือเทศตอนนี้ต้นสูงมากเลยค่ะ ก็เลยทำนี่นะคะ ทำหลักปักไว้แบบนี้ค่ะ ที่ตัดแขนงไว้นะคะ ตอนนี้ก็แตกแล้วก็ยาวแล้วค่ะ เริ่มออกดอก นี่ค่ะ สำหรับการปักไม้นะคะ วัลย์สวนครัวก็จะตอกหลักลงไปก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้มาผูกติด เขาจะได้ไม่ล้มนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ ทำหลักปักไปแบบนี้เลยค่ะค่ะ ถ้าหากว่าใครปลูกมะเขือเทศนะคะ ต้องการที่จะปลูกใส่เข่งแล้วก็แบบนี้ค่ะ ทำหลักปักแบบนี้เลยค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลูกท้อนะคะ ต้นก็จะสูงค่ะ แตกแขนงออกมาตัดยอด เขาก็จะแตกแขนงข้างๆออกมา นี่ค่ะ เราก็จะทำขึ้นไปตามความสูงของมะเขือเทศเลยนะคะ ออกดอกเนี่ยค่ะ คนนี้ก็ออกดอก แต่แขนงเร็วมากเลยค่ะ ตอนที่เด็ดยอดออกตอนนั้นนะคะ กว่าจะแตกก็ช้า แต่พอแขนงของเขาออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โตไวมากๆเลยค่ะ สูงไวมาก เลยต้องทำค้างไว้รอไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะล้มลงไป นี่นะคะ ดอกของเขา ทำไว้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครปลูกนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตอนลมมาแรงๆนะคะ แล้วก็ตอนออกลูก พามาดูมะนาวค่ะ มะนาวตอนนี้นะคะ ลูกก็ติดเยอะเหมือนกัน ปีนี้มะนาวรู้สึกจะไม่ดกเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าลูกค่อนข้างจะดีมาก ไม่เป็นสนิม ตอนนี้ก็มีดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ กำลังติดดอก ลูกก็ประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ก็จะใช้น้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ ใส่ไว้ที่โคนต้นเดือนละครั้ง สูตรนี้นะคะ เคยทำให้ชมไป นี่ค่ะ ลูกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกเขียวมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ทำพืชผักสวนครัว ถ้าเราดูแลด้วยการเก็บหนอนแล้วก็ให้อาหารแบบนี้นะคะ ก็จะดีมาก ค่ะ ถ้าใครอยากจะทดลองนำอาหารที่เราทานแล้วนะคะ นำมาหมักแล้วก็นำมาใส่แบบนี้ค่ะ ผักสวนครัวเราก็จะได้มีปุ๋ยทางน้ำนะคะ ลงไปสู่ดิน ดอกของว่านหางจระเข้ค่ะ ออกดอกแบบนี้แสดงว่าต้นของเขาเริ่มแก่ นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้ตรงนี้ ต้นน่าจะใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่ก็เป็นต้นใบยี่หร่านะคะ ที่ดอกเกสรมาร่วงลงมาก็มาเกิดต้นตรงนี้นะคะ ผักคะน้าตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บไปทำอาหารแล้วค่ะ ก็จะเหลือไม่มาก พอต้นเริ่มใหญ่เขาก็เก็บออกไป ก็เลยไม่โตสักที ก็อยู่ที่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เพราะกินต้นเล็กก็จะอร่อยนะคะ ก็เลยไม่โตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ